ໃບຢັ້ງຢືນ ໃຫ້ນາຍບ້ານປະທັບຕາເຊັນໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວຈັ່ງເຂົ້າໄປແຂວງບາດ ອັນນີ້ຄືເມືອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຳບ້ານເຮົາກໍເປັນເມືອງອຸທຸມພອນຫັ້ນນະ ຢູ່ເມືອງອຸທຸມພອນນີ້ ຂັ້ນເມືອງນີ້ເຮັດບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາສປອດຕ້ອງເຂົ້າໄປໃນແຂວງ ຄືບ້ານເຮົາກໍເຂົ້າໄປໃນນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ ຫຼືແຂວງສະຫວັນນະເຂດພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ເອກະສານເນາະ ໃບຄຳຮ້ອງຂໍໜັງສືຜ່ານແດນ ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງມີເອກະສານນີ້ໄປເຊັນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາໄດ້ແຈ້ງຂ່າວໄປວ່າຊິເຮັດພາສປອດໃຫ້ທາງນ້ອງເມກເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕາກ້ອງເຮົານີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍມາຫາຮ້ານຖ່າຍຮູບ ຫຼືວ່າຮ້ານຖ່າຍເອກະສານເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງມາຊື້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເອກະສານໄປກອກເນາະ ຊື່ເຮົາ ແລ້ວກໍໄປໃຫ້ທາງໃນມົງໃນບ້ານປະທັບຕາເຊັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບ ແລ້ວກໍຈັ່ງໄປ ເຂົ້າໄປໃນເມືອງພຸ້ນ ບັດນີ້ປາກເຊພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ເດ້ຮ້ານຖ່າຍຮູບເນາະ ຮ້ານຖ່າຍຮູບ ອັດເອກະສານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຮັດບັດເຊີນມາຫຍັງຕ່າງໆ ໄດ້ເບິດວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ບາດທີນີ້ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂຕ ສະບາຍດີແມ່.
ສະບາຍດີແມ່.
ອັນນ່າ ອັດເອກະສານຢູ່ບໍ່? ຖ່າຍຮູບຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ? ຖ່າຍຮູບຕິດບັດ.
ໂດຍ ຖ່າຍຮູບ.
ໂອເຄ ໄປ
ຢາກເນາະ ຢາກໄດ້ເອກະສານ
ຈະສົ່ງໃສ່
ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ນ້ອງເມກເພິ່ນເຂົ້າໄປຖ່າຍຮູບຢູ່ຂ້າງໃນເນາະ. ແຂກເພິ່ນກໍຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຈະບໍ່ເຂົ້າໄປຊົນເພິ່ນດອກ. ນີ້ຄືຮ້ານຖ່າຍຮູບ ແລ້ວກໍອັດເອກະສານຕ່າງໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປີດກ້ອງໜ້າກໍໄດ້ ບໍ່ຕູນມານັ່ງພີ້ກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜ້າຈະເຫຼືອສາມຄົນຄົນລະບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທັງບ່າວບຸນ ແລ້ວກໍທັງບ່າວບຸນ ສອງບຸນ ບ່າວຈັນ ກໍຊິພາກັນຫວນໆກັບວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງເຮົານີ້ກໍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ເຮົາກໍພາກັນຢູ່ກັບບ່າວຕູນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບນ້ອງເມກນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ເປັນໝູ່ນ້ອງເພິ່ນ ເພາະວ່າ
ກະເທີນໄດ້ລົງມາແລ້ວ
ແມ່ນ ກະເທີນໄດ້ລົງມາແລ້ວກໍເຮັດພາສປອດໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນແລ້ວ
ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວມັນທົ່ວເນາະ. ເອົາ ມານັ່ງເນາະ ແລ້ວ ແລ້ວເລີຍ.
ໂດຍ
ຖ່າຍຮູບເນາະ.
ຂາວ
ໄວຂະໜາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍຮູບນະ.
ຢູ່ເດ້.
ขนาดเท่าไหร่หั่น
ครับ โดย4 คูณ 6
รูปติด พาสปอร์ต
เฮ็ดรูปติดพาสปอร์ต เนาะแล้วก็ มันสิมี เอกสารให้เราไปเซ็นอีกเนาะ
ยั่งยืนจากในบ้าน
แม่น
แม่นใบยั่งยืนให้ในบ้านประทับตาเซ็นให้ พี่น้องเอ้ยแล้วตั้งเข้าไปแขวงบัด อันนี้คือเมือง พี่น้องเอ้ยคำบ้านเฮาก็เป็นเมืองอุทุมพรนะ
โดย
อยู่เมืองอุทุมพรนี่ขั้นเมืองนี่เฮ็ดบ่ได้ พี่น้องเอ้ยพาสปอร์ตต้องเข้าไปในแขวง คือบ้านเฮาก็เข้าไปในนครไกรสรพรหมวิหารหรือแขวงสะหวันนะเขตพุ่นแหละ
แม่น
โดยต้องเข้าไปเฮ็ดพุ่น ยิ่งดีได้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นยังย้ายลงมาเฮ็ดอยู่แขวงได้แต่ก่อนนี่พาเฮ็ดพาสปอร์ตต้องขึ้นไปเวียง ไปเฮ็ดอยู่เวียงจันทน์อย่างเดียวรุ่นสมัยบ่เตียงเฮ็ด
ไป เคยขึ้นอยู่แล้วเทื่อหนึ่ง
โดย
เคยขึ้น
ต้องขึ้นไปเฮ็ดอยู่เวียง
นั่งรถไปว่าคืนหนึ่งพุเพื่อสิฮอดเอาไงนั่งรถสายทาง
แม่น พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดอยู่เวียง
โดยอันนี้เฮ็ดอยู่แขวงได้ บัดนี้ในการเฮ็ดอยู่พี่นี่เพิ่นเฮ็ด ในใดเนาะ ในการที่เพิ่นเฮ็ดนี่แพงบ่ราคามันเท่าใด
ราคา มันว่าอิงตามอยากได้ไวบ่มันมีแบบทิศหนึ่งแบบ3ทิศแล้วก็แบบเดือนปลาย
โอ้มีแบบนี้พร้อมบ่
โดย
บ่
แบบล้วน กลาง ช้านะเนาะ
โดย
เพราะว่า เฮาเฮ็ดอยู่ลาวนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่ไสก็ตามนะ ต้องผ่านนายหน้า
โดย
ต้องผ่านนายหน้ามีนายหน้าเฮ็ด ถ่ายเฮาไปเฮ็ดเองนี่ก็ได้คือกันแต่ว่า มันเฮาบ่จักคุมไปหั้นแหละ
โดย
เฮาต้องถามไปหลายหม้องหลายบ่อนเฮาต้องกรอกแบบฟอร์มเอกสารต่างๆมันหลายอย่างอายุเนี่ยเฮาบ่จักคุมเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ว่าเฮ็ด ให้นายหน้าเพิ่นเล่นให้แต่ว่ามันก็สิแพงแน่ เนาะแบบที่น้องว่ามาให้มันเท่าใดซั่นน่ะราคา
ราคาบ่
อันนี้น้องถามผู้ใดก็น้องถามเพิ่นบ่ถามผู้นายหน้าบ่
ถามเพิ่นโดยถามในหน้า
อืม
ถามมา
ใช่7
เดือนปลาย
เดือนปลายนี่ 900,000
900,000 3ทิศ 1,500,000แล้วก็ทิศหนึ่งนี่ 3,200,000
ทิศหนึ่ง
ล้วนนะตัวนี้เนาะ
3,200,000
ด่วน
ทิศหนึ่งนี่ล้วน3,200,000
โอ้
หนักอยู่เด้
อ๋อ 3,200,000ก็ประมาณเกือบ6,000 บาทเนาะ
เกือบ7,000
โดยพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ต้องเอาล้วนกับอะไรก็ได้เนาะ
โดย
เอาบ่ได้ข้าวเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยเอาตัวประมาณ3ทิศนี่ก็ได้
เอา3 ทิศเนาะ
เลย
แม่น3 ทิศนี่ก็ได้
เพื่ อว่าเรายังแล่นหั้นแล่นนี่อีกเด้
แม่น
เนาะ
ประมาณ3ทิศนี่ก็โอเค พี่น้องเฮาก็เฮ็ดไว้หั่นแหละเพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้แล้วก็มันมีแล้วเฮาอยากไป เมื่อใดก็ได้ เฮาอยากไปตอนใดก็ได้อยากไปไสก็ได้นะพี่น้อง
แม่น
บ่แม่นแต่ว่าไปไทยอย่างเดียวนะพาสปอร์ตเนาะไปได้ทั่วโลก
ไปทั่วโลก
แม่นพี่น้องสิไปเวียดนามสิไปจีนสิไปประเทศใดก็แล้วแต่ พี่น้องบริเวณใกล้เคียงเฮานี่แหละต้องใช้พาสปอร์ต ทางบ่เตียงและทีมงานเบิดสุขุทุกคนน่ะมีเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังแต่น้องเมฆ แม่ป้าเพิ่นก็เลยฝากมาให้ เพิ่นเห็นว่าน้องเมฆยังบ่มีพี่น้องเอ้ย ก็เลยเป็นห่วงเป็นใยเวลาไปหันไปนี่ก็ย้าน เพิ่น กักเพิ่นผูกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าเพราะว่ามัน มีแต่เฮ็ดบัตรชั่วคราวไปซื่อมันก็ยังบ่ถูกต้อง 100% นะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันอาจจะมีช่องโหว่อยู่สำหรับเจ้าหน้าที่บางคนผู้ที่เพิ่น แบบว่าฉวยโอกาสเนาะมันก็มีผู้หนึ่งเอ้ย มีทั้งคนดีมีทั้งคนบ่ดีทางเจ้าหน้าที่บ่ว่าที่เป็นคนธรรมดาหรือว่าคนอยู่ไสก็แล้วแต่ มีทั้งคนดีคนชั่วเนาะ เฮาก็กันไว้ก่อนเอาความถูกต้องไว้ก่อนเนาะเพื่อที่บ่ให้มีการเสียเงินเสียคำ แล้วก็ถูกจับถูกผูกเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศนู่นนี่นั่น พี่น้องไปไทยนี่แหละดุเนาะเพราะว่าปกติก็ต้องไปแน่นอนอยู่แล้ว
แม่น
แต่ว่าส่วนหลายก็มันอาจจะบ่เป็นนั่นน่ะส่วนหลายเพิ่นก็อนุโลมให้บ่เตียงเคยไป หลายเทื่อก็พี่น้องเจ้าหน้าที่ไทยเพิ่นก็ดีเนาะ นั่นคือ พอเด็กๆน้อยๆนี่เพิ่นก็อ้าวบ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นเตือนไว้ว่าคราวหน้าบ่ต้องเฮ็ดอีกในนั้นในนี่นะเพิ่นก็ดีอยู่เด้เพิ่นบ่เคยจับบ่เคยผูกบ่เคยปรับบ่เคยใหม่อีกมีแต่ตักเตือนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็
มันก็บอกกล่าวกันเนาะ
แม่นดีอยู่ถือว่าเจ้าหน้าที่ไทยเพิ่นดี
เตือน
ทางเฮานี่ก็ เฮ็ดไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อความอันน่ะ ถูกต้องเนาะถูกต้องตามกฎหมายก็ดีที่สุดแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ตลาดเนาะร้านอัดรูปหรือว่าอัดเอกสาร อยู่ตลาดเมือง ปากซองพี่น้องเนาะ ปากซองแดนหนาวเบิ่งมื้อนี้มันคือสิบ่หนาวได้มื้อนี้เนาะ
ฮ้อนได้มื้อนี้
ฮ้อน
ฮ้อนมื้อนี้
ถ้าปากซองฮ้อนนี่ หม้องอื่นมันสิบ่เนาะ
ทางเฮาบ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้าถึงทางเฮานี่
ใช่บ่
แม่นได้ซุมื้ออากาศมันก็เริ่มเปลี่ยน อยากคลาดเคลื่อนแล้ว
แต่ก่อนนี่แต่น้องยังน้อยนี่คือสิคักอยู่เนาะหนาว
โดยโอ้เย็นตลอดคันยามหนาวแบบ ป๊าดแบบ ตีนโกบมือจังเลยเดะ
เออ
บ่มีแดดได้ยามหนาวไอ้ว่านั่นเบิ่งนี่เนาะ
โดยบ่มีแดด
เป็น ครึ้มไปเลยนะพี่น้องเอ้ย
ฝนก็หลายทาง
โอ้
มีร้อนๆแรงๆครึ้มมาตกเลยก็มี
เออ
มันอยู่เทิงภูได้นี่นะ
โดย
บ่ตูน
เป็นภูเพียง
เทิงภูบ่
แม่เทิงภูเดี๋ยวมันเป็นภูเพียง ว่าไงคือภูน่ะมันใหญ่
ลูกมันใหญ่
แม่นบ่คือประมาณเฮาอยู่ในโต๊ะนี่
ตัวนี้
แล้วมันก็ค่อยลง ประมาณนี้นะ มันอยู่สูงนั่นแหละว่าไงอากาศมันก็เลยเย็น
โดย
ป่าไม้อ้อมรอบเนาะภูผาป่าไม้ อ่ะพี่น้องเอ้ยรอจักหน่อยเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเอาเอกสารออกมา แล้วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ ต้องเมื่อบ้าน
โอ้แล้วนี่
แล้วเดี๋ยวไวขนาดเลยพี่น้อง
จวดอยู่
อืม
กันไว้
จวดขนาดเลย
โอ้ เราไว้นั่งท่าเอาอยู่ ไปอยู่
ถ่ายรูปด่วน ไวได้พี่น้องเนาะ
สัตว์
อัดเอกสารแล้วก็ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็เฮ็ดตั้งแต่โดนแล้วโตเอาบ่เตียงพี่น้องเอ้ย
ยังบ่เบิดบ่จ้ะ
ยังบ่ได้เบิดเด้ตั้งแต่ พอพาสปอร์ตอยู่ได้10 ปีเด้
อืม ดนอยู่เนาะ
เฮ็ดตั้งแต่ปี2015 16นี่16บ่ พี่น้องเอ้ย
ยันรุ่นเดียวผมข่อยแต่หัวเข่าเพิ่นจะ
แม่น
ช่วงนั้นจะ
ปี2026เบิดได้เฮ็ดใหม่แล้ว
นี่2024
แม่น
25 26อีก2 ปี
เรียบร้อยแล้วบ่เนาะ ไวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ้า คือใส่ชุดนี่เข้าไปบัด ชุดมาได้รอขนาดเลยพี่น้องเอ้ยผู้
ถูกได้ใกล้อีก
บ่ โธ่
แม่นแล้วเนาะ4x6
มันบ่ใหญ่บ่เพิ่นนี่
โดยฮะ บ่ใหญ่ดอก บ่ ใหญ่กว่าหน่อยหนึงอยู่นี่เนาะแต่บ่เป็นหยัง
ตัดได้
ให้เพิ่นแต่งเอาเนาะ
ทับเลยก็ได้
แต่งเอา
ได้เป็นหยังละ ได้อยู่ได้อยู่ กะ4x6 เพิ่นบอกมา 4x6 บ่
โดย
โอเคพาสปอร์ตเลยพี่น้องแต่บัตรประชาชนน่ะสิอีกแบบนึง
น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้ เนาะอันนี้ก็ นี่เป็นเอกสารเนาะใบคำห้องขอ หนังสือผ่านแดนพี่น้อง นี่ ต้องมีเอกสารนี่ไปเซ็น แล้วก็ใบยั่งยืนที่อยู่อีกบ่
บ่มี
บ่มี
มีแต่ใบเดียว
ใบนี่ก็ไปเซ็นแล้วรถเนาะ
โดย เป็นบาทแล้ว
กรุณา สำเนาบัตรประชาชนหรือว่าบัตรประจำตัวพี่น้องติดใส่ นี้ด้วยว่าซั่นโอ้มีด้วยอีกเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้บ่เตียงบ่มั่นใจว่าเพิ่นเอาแต่บัตรประชาชนก็เฮ็ดได้บ่หรือว่า
สำโนครัวเนาะ
สำโนครัวอีกเนาะ
โดยสองอย่างเลย
สองอย่างเลยพี่น้องพาสปอร์ต
ควบคู่กันนะว่าแล้วกัน
นี่ ถ้าว่าไผยังบ่มีบัตรประชาชนก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็ได้โดยได้พี่น้องบัตรประชาชน
ง่ายเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่แม่นง่ายเพราะว่ามันต้องบังคับ
มันเฮ็ดแต่มันมี
เพราะต้องเจ้าต้องมีหั่นน่ะเจ้าบ่มีบัตรประชาชนเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้
แม่น
เจ้าต้องไปเฮ็ดตัวนั้นก่อนนะ ประมาณนั้น บ่ตูนเลย
โดย
คือมีครบเลยบัดนี้นะ <laughs> ถ้าเจ้าไปเฮ็ดพาสปอร์ตนี่เจ้าต้องมีครบเลย พาสปอร์ตแล้วก็ สำมะโนแล้วก็ บัตรประชาชนพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อย
ใช่แล้ว
เนาะ ใบ อันนี้เราต้อง ให้พ่อให้แม่เซ็นอีกเด้เนาะ เห็นดิพี่น้องเอ้ยนี่ ชื่อพ่อเห็นดิ ชื่อพ่อ ชื่อพ่อชื่อแม่ได้ต้องเซ็นได้ ต้องเซ็น เพราะว่าบ้านเมืองแข่งเขาต้องเซ็นต้องกรอกเอกสารนี่
ให้มันถูกต้อง
แม่นให้มัน ตามเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ไปให้เพิ่น แล้วก็เพิ่นสินัด สัมภาษณ์อีกเนาะ ต่อหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยนัดสัมภาษณ์ นี่แม่นจบอยู่แขวงพี่น้องเอ้ยแขวงใดก็แขวงนั่นๆแต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสินัดสัมภาษณ์ก็จังเบิ่งตัวจริงอีกเทื่อนึง เพิ่นต้องสัมภาษณ์ต้องเอาเจ้าโตนี่ไป คือน้องเมฆนี่ ไปนั่ง เพิ่นก็สิถามดอกอยู่บ้านใดเมืองใด พี่น้องเฮ็ดพาสปอร์ตนี่จุดประสงค์มา เฮ็ดไปหยัง
อืม
เจ้าจะไปเที่ยวไส พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เว้าแบบนี้นะบ่เตียงเว้าเองพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เว้าดีอยู่เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะนี่เว้าตามสไตล์บ่เตียงดอกพี่น้องเอ้ย
เจ้าเป็นนี่บ่แห้งกว่าเนาะ <laughs> เจ้าเป็นนี่บ่แห้งกว่าเบิ่งคักนะ
นั่งสั่นอยู่เนาะ
บ่
เออก็ยังใจเกี้ยวๆอยู่เบิ่งคักนะ
บอกข่อยว่าเจ้าอยู่บ้านไสสิบ่
เออยัง
โอ้ยข่อยก็บ่ข่อยก็นั่นอยู่ข่อยก็ได้เนาะ
ทำนองนั้นอยู่ข่อยว่า <laughs> ตายแล้วนี่บ่แห้งดอกข่อยว่า
ข่อยบ่เป็นเจ้าหน้าที่เด้อข่อยก็นั่นไหนข่อยก็เว้า ตามสไตล์เฮาบ้านๆเฮาเนี่ยพี่น้องนี่เนาะ
เลย
แต่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ได้เว้าแบบนี้เพิ่นก็เว้าเนาะเพิ่นคนทำคนเรียน
กฎระเบียบของเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นก็เว้าดีแหละพี่น้องเอ้ย
คำเว้าคำว่าของเพิ่น เขาก็มีอยู่
แต่ว่าเฮานี่ปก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 บ่ซี่เลยพี่น้องเอ้ยคือ เล่าให้พี่ให้น้องฟังคร่าวๆนะว่าเพิ่นสิถามประมาณนี้
หน่อย
อยู่บ้านใดเมืองใดพ่อแม่ชื่อหยัง
ก็สิประมาณนั้นแหละ
มีพี่น้องจักคน
แม่น
จะเฮ็ดพาสปอร์ตมานี่ จะสิไปไส ไปเฮ็ดงานบ่หรือไปหยังพี่น้องเพิ่นก็ถามดอก
อืม ถาม
มันก็เฮ็ดไว้ไปเที่ยวไปลิ้น เพื่อถือเลขรางวัลที่1พอได้ไปเที่ยวนะพี่น้องเนาะบ่ให้เว้าไปซี่ได้
อ่า
อันนี้เว้าหยอกซื่อๆพี่น้องเนาะก็เว้าตามความเป็นจริงนั่นแหละเฮ็ดไว้
หน่อย
เพื่ออยากไปลิ้นไปเที่ยว พี่น้องเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักปีตัวใหม่นี่น่าจะได้10ปีคือเก่าบ่หรือว่าจังได๋พี่น้องเนาะ
อันเยาเล่มบ่
แต่ก่อน 10 ปีบ่
10ปีได้น้องเอ้ย
อืม
10ปีพี่น้องเอ้ยเล่มหนึ่ง เจ้าไปบ่ไปก็จะฮอด10ปีเดี๋ยวเบิดกำหนด
ต้องได้เปลี่ยน
แต่ว่าเจ้าไปดูก็เบิดก่อนเพราะว่ามันต้อง
ประทับ
แม่นต้องสเต็ปเต็มพี่น้องเอ้ย
น่ะ
บางคนนั้น ปีปลายก็เบิดล่ะแต่สมมุติว่าไปดูได้ใช่ไหม
ขามโลเด้
ข้ามดูข้
เออ
เออแนวนั้นเนาะ
ามหนึ่งแม่นแม่น
เที่ยวง่ายเดียว
เบิดง่ายเด้
รู้โพดเบิดง่าย
เพิ่นแบบมันเบิดจะเล่มเบิดหันก็ต้องได้ต่อใหม่อีกนะ
หน่อย
ว่าง่ายคือปึ้มของเขาเฮียนน่ะเขาเขียนเบิดเลยใช่เขาก็ต้องซื้อหัวไหม
เออ
อืม
แนวนั้นเนาะคิดว่ามีแต่กำหนดแต่มีแต่ไปเบิ่งเบิ่งซื่อๆบ่แม่นเนาะ
ประมาณนั้นแหละ บ่ได้เบิ่งได้บ่ได้
จำออกเลยเนาะ
แม่นจ้ำออกปักเจ้าออกมื้อนี้นี่ แต่เพิ่นก็จ้ำวันที่เดือนให้ บัดเจ้ากลับเข้ามาเพิ่นก็จ้ำอีกว่าจ้ำเข้าเจ้าออกไปใหม่มื้ออื่นเจ้าก็จ้ำอีกจ้ำเบิดพุ่นแหละ มันก็เบิดใบมันก็เบิดแล้วบัดนี้ฮะก็ต้องไปต่อใหม่อีกพี่น้อง
เปลี่ยนเล่มใหม่อีก
ถ้าเฮาไปดุก็เบิดไว้เนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ไปเท่าที่จำเป็นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องไง เพราะว่าต่อไปอาจจะบ่ส่ำนี้ราคามันแต่เฮาต่อมันก็สิถูกลงนะเฮาเฮ็ดใหม่มันจะแพง คือกัน
เริ่มใหม่ไปเลย
แม่นคือกันกับสิ่งของมันหยังคือกันนั่น คือบัตรใบขับขี่เฮานู่นนี่นั่นหรือว่าหยังมันเฮาไปต่อมันสิบ่แพงจังเฮาเฮ็ดใหม่นะ มันก็สิบ่ยุ่งยากส่ำเฮาเฮ็ดใหม่อีก สมัยก่อนนี่ แต่หลายปีก่อนนี่เฮาต่อนี่มีแต่เฮาถ่ายรูปใบหนึ่ง แล้วก็สำมะโนให้ ใบยั่งยืนใบยั่งยืนบ่ต้องใช้สำมะโน แล้วก็ รูปแล้วก็บัตรประชาชนให้เพิ่นคือนายหน้านี่ไปเฮ็ดได้เลยเด้เฮาถ้ารออย่างเดียว
เฮาบ่ได้ไป
บ่ได้ไปแม่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่คือว่าได้ไปสัมภาษณ์คือเก่าต่อกะพังเบิ่งพี่น้องนี่เนาะถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงจังไดก็ จังว่ากัน สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายเอกสารเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิขอตัวเดินทางกลับเข้าไปบ้านซองทางน้องเมฆเนาะพี่น้องเนาะและก็ สิเดินเรื่องต่อไปเรื่องเฮ็ดเอกสารแล้วก็ให้ทางน้องเมฆไปสแตมป์ในบงในบ้านพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ตอนแลงๆก็สิเดินทางเข้าทาง ปากเซ พักอยู่พุ่นแล้วก็ เดิน ไปประสานกับเพิ่นว่าสิเฮ็ด มื้อใดเพิ่นสิให้เข้ามื้อใดก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ทีมงาน3หนุ่มเฮา3คนเฮาขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมทั้งทีมงานเฮานี่เด้อเนาะ ยังอยู่ปากเซคือเก่าพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจเฮาแน่เนาะทั้งบ่าวจันบ่าวบุญแล้วก็บ่าว บุญสองบุญเนาะก็กลับก่อนทางเฮาอยู่เฮ็ดพาสปอร์ตให้น้องเมฆจนกว่าสิแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยกันสิกลับตามหลังเนาะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจทั้งทีมงานเฮาแน่พี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี
น้องเอ้ย
เนาะสบายดีพี่น้องลาวใต้นำเด้อบ๊ายบาย
พ้อกันทักทายกันแน่เนาะ
โดย
โดย